และนี่คือปืนใหญ่ M758 ATMG 155 มิลลิเมตรปืนใหญ่ที่ไทยมีส่วนร่วมและทำร่วมกับอิสราเอลครับ ปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง M758 ATMG ซึ่งย่อมาจาก Autonomous Truck Mounted Gun ครับ เป็นปืนใหญ่ที่มีพื้นฐานจากระบบปืนใหญ่อัตราจร Atmos ขนาด 155 มิลลิเมตรของบริษัท Elbit Systems ในอิสราเอล โดยปืนใหญ่ตัวนี้มีระยะยิงที่ไกลสูงสุดมากกว่า 40 กิโลเมตร ใช้พลอาวุธประจำตัวระบบ 2-6 นาย มีระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติ มีความสามารถในการยิงและเปลี่ยนที่ หรือเรียกแท็กติกนี้ว่า Shoot and Scoot ต่อเนื่อง 6 นัด ในเวลา 110 วินาที ตัวปืนใหญ่รองรับกระสุน 155 มิลลิเมตรทุกประเภทครับ ตามมาตรฐานเนโตโดยติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายบัญชาการ ด้านตัวฐานเป็นรถแคร่ฐานรถยนต์บรรทุกแบบทาทรา 6x6 ขนาด 10 ตัน จากสาธารณรัฐเช็ก โดยมีกำลังสูงสุดที่ 402 แรงม้า ความเร็วสูงสุดที่ 115 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางวิ่งได้ไกลสูงสุด 750 กิโลเมตร ทั้งสองส่วนนี้ประกอบรวมกันโดยศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร หรือสอว สอพทก ที่ลพบุรีครับ และล่าสุดครับเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง กองทัพเรือของไทยเราได้ทำพิธีรับมอบปืนใหญ่สนามอัตราจรล้อยางรุ่นนี้ เพื่อนำเข้าประจำการในหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ